ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็สั่งการให้ทางกระทรวงพลังงานและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับบริหารพลังงานเนี่ยให้เหมาะสมช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อยแล้วก็ให้ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยดูแลสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีผลกระทบด้วยนะครับ
อืม ครับ อา ครับ ครับ
นอกจากนี้เรื่องของการรณรงค์ประหยัดพลังงานเนี่ยพี่เซมเขาก็มีการพยายามหามาตรการต่างๆนะครับเพื่อร่วมกันผ่าวิกฤตพลังงานโดยเขาจะให้ส่วนราชการนะครับ
อา ครับ
ลดการใช้พลังงานร้อยละ
อา
20แล้วก็ลดการใช้น้ำมันร้อยละ 10อันนี้คือในส่วนของส่วนราชการนะครับแล้วก็พยายามที่จะหาวิธีประหยัดพลังงานแบบง่ายในส่วนราชการเนี่ยแหละซึ่งเบื้องต้นเขาก็ยกตัวอย่างมาเรื่องของการส่งเสริมการทำงานที่บ้าน
ครับ อา ครับ
หรือว่า work from home
Work from home
แล้วก็นอกจากนี้ทางคณะรัฐมนตรีเองก็อนุมัติให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกู้เงินเพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงินในปี
อา
65-67 นะครับภายใต้กรอบวงเงินเนี่ยไม่เกิน 25,000 ล้านบาทด้วยวิธีการจัดหาเงินกู้ในรูปแบบของ term loan อายุไม่เกิน 3 ปีโดยกระทรวงการคลังไม่ค้ำประกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเมื่อปีที่แล้วปี
ครับ อา
64 ที่ผ่านมาเนี่ยทางกฟผ.เนี่ยนะครับผมประสบปัญหาขาดสภาพคล่องเนื่องจากว่าแบกรับภาระค่าไฟฟ้าอัตโนมัติหรือว่าค่า FT ที่เราเข้าใจกันเนี่ยนะครับตามมาตรการที่รัฐบาลเนี่ยตอนนั้นตรึงค่าไฟเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพของประชาชนในช่วงโควิด
ครับ
-19 รวมไปถึงเรื่องของการผลิตไฟฟ้าในช่วงมาตรการตรึงค่าไฟเนี่ยนะครับมีต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าขาดแคลนก๊าซธรรมชาติหรือว่า NGV ในประเทศ
อืมอือฮึ ครับ
แล้วก็เลยทำให้ทางกฟผ.เนี่ยต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็นช่วงที่ราคาในตลาดโลกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากนะครับดังนั้นทางกฟผ.เองเขาก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องกู้เงินเพื่อเสริมสภาพคล่องให้เพียงพอต่อการดำเนินภารกิจความมั่นคงทางด้านพลังงานไฟฟ้าของประเทศแล้วก็เป็นนกลไกสำคัญของภาครัฐในการดำเนินมาตรการลดค่าครองชีพของประชาชนด้วยนะครับนอกจากนี้ครับผมเขาก็มีการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตสินค้าน้ำมันดีเซลที่มีปริมาณกำมะถันเกินและไม่เกินร้อยละ
อา
0.005 โดยน้ำหนักนะครับหรือว่าน้ำมันดีเซล
ครับ
B0 นะครับรวมไปถึงน้ำมันเตาที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าและก็ขายไฟฟ้าทั้งหมดให้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยด้วยนะครับโดยเขากำหนดให้จัดเก็บภาษีสรรพสามิตเนี่ยในอัตราศูนย์มีผลบังคับใช้จนถึง
ครับ ครับ
15 กันยาปี 65 เพื่อลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้าของกฟผ.เป็นระยะเวลา
อา
6 เดือน
ครับ
ซึ่งพอลดต้นทุนเนี่ยก็เลยจะทำให้บรรเทาเรื่องของภาระค่าไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนด้วย
ครับอืม
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าการผลิตกระแสไฟฟ้าในไทยเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยกว่า60%ผลิตจากก๊าซธรรมชาติแต่ว่าราคาก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วค่าเงินบาทที่อ่อนลงเลยส่งผลให้ต้นทุนการผลิตกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
ครับ เพิ่มขึ้น
เขาเลยจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำมันดีเซลหรือว่า B0 เนี่ยนะครับแล้วก็น้ำมันเตาเนี่ยมาเป็นเชื้อเพลิงทดแทนก๊าซธรรมชาตินั่นเอง
อา
นะครับซึ่งการปรับลดภาษีสรรพสามิตสินค้าน้ำมันแล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำมันครั้งนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยลดต้นทุนในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งจะทำให้ประชาชนเนี่ยมีภาระค่าไฟฟ้าเนี่ยลดลง ก็คือพูดง่ายๆคือค่าไฟน่าจะลดประมาณ 1 ถึง 1 บาท 50 สตางค์ต่อหน่วยนะครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคในอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีต้นทุนการผลิตที่ลดลงด้วย เนื่องจากว่าค่าไฟมันลดลงนั่นเองครับ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมงทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเร็วไวเข้าใจง่ายสวท.ขอบอก.